สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรนะครับซึ่งที่แห่งนี้ครับอยู่ที่หมู่หกครับบ้านปากลงครับตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชและที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานั้นถือว่าเป็นมือใหม่เลยนะครับเริ่มต้นปลูกทุเรียนมาและปรากฏว่าเขานั้นครับสามารถที่จะดูแลทุเรียน ตั้งแต่เริ่มต้นใช้นะครับเป็นระยะเวลาเจ็ดเดือนเป็นต้นมาจนในขนาดนี้ครับ ทำใบทำอะไรมาเป็นดอกอะไรมา จนมาเป็นผลในวันนี้เราก็เลยมาติดตามว่าความภาคภูมิใจที่พี่ชายของผมคนนี้ได้ทำนะครับกับทุเรียนของเขาโดยเฉพาะหมอนทองนะครับสองร้อยกว่าต้นนะครับอายุสี่ปีครึ่งแล้วได้ผลผลิตเขาภูมิใจอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นมือใหม่แล้วก็ทำอย่างเขาแล้วก็ได้เห็นผลอย่างเขาเป็นอย่างไรมาเจอกับเขาครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ชื่อศุภชัยเกตสมบัติชื่อเล่นชื่อคำหนึ่ง
ครับนั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่คำนึงกันแล้วกัน
ครับครับ
ครับผมพี่คำนึงครับที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ พี่ได้มาดูแลเนี่ยมันเป็นภูเขาสูงอย่างนี้ครับ
ครับ
มีทุเรียนในการปลูกนะกี่ร้อยต้นกันครับที่นี่
ตรงนี้สองสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
แปลงนี้สองร้อย
อายุกี่ปีครับตรงนี้
วันนี้สี่เราสี่ปีครึ่ง
สี่ปีครึ่งนะครับแล้วมีมีตรงอื่นอีกเหรอครับ
ตรงอื่นมีอีกแปลงหนึ่งสี่ร้อยต้น
ครับอันนั้นอายุกี่ปี
อายุประมาณสามสามปี
สามปี
สามปี
โอ้แล้วมันมีอีกไหมครับที่เรามาปลูกอะ
ที่เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่อีกสองร้อยกว่าต้น
เราเริ่มมาปลูกทุเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
นี่เพิ่งปลูกมาได้ประมาณสี่สี่ปีกว่านี่แหละ
เอาก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่เลย
เริ่มต้นใหม่
ไปคิดยังไงครับถึงมาปลูกทุเรียนบนที่เขาสูงอย่างนี้
เห็นก็ต้องบอกก็ได้ตังกันปลูกทุเรียนโดยโค่นยางโค่นยางไปหน่อยหนึ่งปลูกลองดู
อ๋อนี่โค่นยางไป
โค่นยาง
ลองดูลองดูครั้งแรกสองร้อยต้นก่อน
ลองดู สองร้อยต้น
ที่ได้อายุสี่ปีครึ่งขนาดนี้นะ
ครับสี่ปีครึ่ง
เอาละครับตอนที่เราโค่นยางแล้วเห็นเขาได้เงินกัน
นั่น
เรามีความรู้ด้านการปลูกทุเรียนไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีความรู้
แล้วรู้ยังไงครับว่าต้องปลูกแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้
เพียงแต่ใส่ปุ๋ยกระธรรมดา
อ๋อเอาละครับ
เดือนละครั้งของพืช
นี่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องรู้อะไร
ไม่ต้องรู้อะไร
ขอให้เอาต้นพืชลงดิน
พืชลงเดือนใส่ปุ๋ยเข้าไป
ใส่ปุ๋ยเข้าไปเอาละครับ ตอนที่เราจะมาเจอ คู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเนี่ย ตอนนั้นน่ะที่เราปลูกมาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเราทำอย่างไรครับตอนที่มันยังไม่มีผลมี ผลิตภัณฑ์เราก็ออกมา
ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาเนี่ยแต่ใบมันเหลืองเหลือง
อ๋อ
เราฉีดพวกไก่ฮอร์โมนให้บ้าง
ครับ
ฮอร์โมนบางตัวก็ฉีดเข้าไป
ครับ
นั่นแหละพอไปเห็นของเพื่อนเขาเห็นใบมันเขียวถามว่า ฉีดอะไรไม่ใบเขียวจังใบโตดีมานอนฉีดในนี้แหละ
ฉีดคู่หูนี่นะ
เนี่ยเดี๋ยวคู่หู
อ๋อก็หมายความว่าไอ้ของเราปลูกมาเกือบเกือบสามปีนะถูกไหมครับ
ครับ
สามปีแล้วสามปีกว่าๆแล้วนะครับปรากฏว่าใบของเราเหลือง
ใบเหลือง
ก็ไปดูของเพื่อน
ของเพื่อน
ไปดูของเพื่อนเพื่อนก็เพิ่งใช้คู่หูมหัศจรรย์มาแค่สองเดือน
สอง สองเดือนเห็นใบมันเขียว
ใบเขียว
ใบเขียว
เราก็เลยตอนนั้นเราต้นของเรานั้นอายุกี่ปีตอนนั้นอะ
อายุสามสามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าแล้ว
ครับ
กำลังจะทำ
จะตำดอกแล้ว
จะทำดอกแล้ว
<laughs> จะตำดอก
เรียกว่าสอนเป็นก็ว่าได้นะ
สอนเป็นแล้ว
กำลังเริ่มจะเป็นสาว
จะเป็นสาวแล้ว
จะออกลูกครั้งแรก
ครับ
เอาล่ะครับพอตอนนั้นน่ะพอเราไปเห็นของเพื่อนแล้วเพื่อนแนะนำมาเรามาทำอย่างไรเอาคู่หูมาทำอย่างไรครับ
นี่เรามาฉีดพันลิตรอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
น้ำพันลิตร
น้ำพันลิตรนี้ชุดหนึ่งหนึ่งชุด
ใช้หนึ่งชุด หนึ่งชุดน้ำพันลิตร
น้ำพันลิตร
เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้งครับ
แล้วมันเกิดอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนั้น
เดิน แบบนั้นเดินใบมันสวยยอดมันเดินยอดออกมาพร้อมกันหมด
อ๋อ
ยอดเดินออกมาพร้อมกันหมดทั้งแปลงเลย
ครับ แล้ว ยอดเดินออกมาพร้อมกันเห็นใบเปลี่ยนแปลง
เห็นเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
จากใบที่เหลืองๆเกิดการเปลี่ยนแปลง
เขียวขึ้นมาแล้ว
เขียวขึ้นมา
ยอดก็มาแล้ว
ยอดมาแล้ว
ยอดออกมายาว
โอ้
ยอดออกมายาวสวย
ครับ
ถึงมาหาเพื่อนว่าจะราดสารได้ยังไงเนี่ย มันว่าโอ้ยอดให้เพลาดก่อน
อ๋อ
ตอนราดสาร
ครับ
ถึงมันราดแต่ต้นใหญ่ๆต้นเล็กนี้ไม่ใช่ราด
อ๋อต้นเล็กนี่เราไม่ได้ราดนะ
ไม่ราด
นี่เขาเกิดเองเลย
เกิดเอง
ตามธรรมชาติ
ไม่ราดเองพวกนี้เกิดเองนั้นนั้นไม่ราด
อ๋อ
จีเตนี่แหละ
ฉีดแต่คู่หูนี่นะ
โอ้โหนี่แหละ
แล้วใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินไหม
ใช้ดินทรีย์ทางดินหญิงเกษตรใส่ทุกเดือน
เขาใช้สามเกลอครบถ้วนเลยสิครับ
ใช้ครบเลย
โอ้ตั้งแต่เจ็ดเดือนมาแล้ว
เจ็ดเดือนมาแล้ว
เรียกว่าเดือนละครั้งเดือนละครั้งนี่เจ็ดครั้งแล้วปุ๋ยอินทรีย์ทางดินทางหญิงเกษตร
ครับ เจ็ดครั้งแล้วหลังจากเจ็ดเดือนมาก็ใช้นี่หมด
โอ้พอเราใช้อย่างนั้นเนี่ยครับมันเกิดการเห็นอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปไหมครับ
เห็นนี่พอ ราดสารยี่สิบวันดอกออกมาเต็มหมด
อ๋อ ดอกออกเต็มเลย
ออกเต็ม ต้นใหญ่ๆออกมาเต็มหมด
เพราะ ครับเราใช้มากี่เดือนครับเรามาล่าสารนะตอนที่เราใช้กู
ราดจนราดสารใช้มาสองเดือนกว่าสามเกินเนี่ย
ใช้สามเกลอมาสองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่า
เราก็ล่าสารนะครับเข้าเดือนที่สามแล้วถูกไหมครับ
ครับ เดือนที่สาม
เข้าเดือนที่สามล่าสารเสร็จตอนนั้นบำรุงยังไงมาอีกครับ
ก็ฉีดอันนี้อยู่เรื่อยทุกเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยตลอดเลย
เจ็ดวันตลอด
ดอกออกเป็นยังไงครับ
ดอกออกมาเต็มหมดต้องขอยทิ้งอะถุงๆอะเนี่ยต้นนี้นี่นี่เว้นไว้นะบนโดขอยออกหมด
โอ
กิ่งล่างปลายกิ่งนี่ก็เอาออกหมด
้ ครับ
ให้มันเยอะเกิน
ต้องสอยทิ้ง
จอยทิ้ง
ไอ้ด้านบนเบินเต็มไปหมดเลย
เต็มหมด
เราก็ด้วยความรู้สึกว่ากลัวต้นจะเป็นไงครับเรารู้สึกกลัวต้นตาย
ต้นมันเล็กกลัวต้นจะตาย
เอาต้น กลัวต้นตาย
ไว้เยอะไม่ได้
สอยออก
จอยออก
แล้วเราก็เหลือเป็นลูกเป็นผลมายังไงครับ
เหลือไปลูกสวยๆเลยไอ้ลูกตีโฮก็ขอยออกอีก แตงตองอีกแตงอีก
สอยออกอีก ครับ
ต้องขอยออกหมด
เอาละครับ
ลูกตีโฮ
ก็บำรุงเจ็ดวันครั้งมาเหมือนเดิม
เจ็ดวันครั้งเหมือนเดิมฉีดทุกเจ็ดวัน
โอ้ เจ็ดวันเลย
เจ็ดวัน
อัตราส่วนเท่าเดิมมาตลอดเลย
เท่าเดิมตลอด
โอ้โห
ไม่ใช่เพิ่มอะไรเท่าเดิม
ไม่ ไม่เพิ่มอะไรเลย
ไม่เพิ่ม
โอ้ง่ายเนาะ แล้วก็พอมันเป็นผลขึ้นมาใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยขนาดที่เห็นกันเนี่ยนะครับที่เห็นขนาดนี้มันก็จะไปเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับ
เนี่ยปลายปลายปลายเดือนนี้แหละ
ปลายเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะ
ครับปลายเดือนกันยานะครับ
ก็จะมีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับบำรุงมาเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนนะ
ครับปลายปีนี้ สังเกตผลของเรานี่มันเป็นยังไงบ้าง
ผลสวยหนามสวย
ครับ
ดูหนามดิหนามสวยมากก็ว่าเรียนเป็นปีแรกมันจะไม่มีหนาม
อ๋อ อ๋อเขาว่ากันนะ
เรียนปีแรก ก็ว่า
เพราะเรามือใหม่นี่
ก็มือใหม่
ใครว่าอะไรเราก็ว่าไปตามนั้น
ว่าไว้
แต่ว่าเราถูกใจว่าของเรานี่มัน
เอ
สวย
อก็จัดยาให้ผมต้องแปดอย่างนะยา
ฮะ
แปดอย่างยาเลยต้องแปดอย่างยังยาหนอนยารายังไม่มีนะก็ให้มาแปดอย่างไม่ซื้อหรอกฉีดไอ้ตัวนี้แหละ
ฮะ สำหรับ <laughs> สำหรับดูแลผลนี่นะ
ดูเลยผลเนี่ย
แต่มันก็เขียวสมใจ
เขียวสมใจ
หนามสวยสมใจ
สามสวยอันก็ว่าใส่ยาหนามหนามเขียวด้วยว่าของเราไม่ต้องใส่หนามเขียวมันเขียวอยู่แล้ว
โอ้
ก็ไม่ใส่
แล้วไอ้ตัวขั้วเคออะไรมันเหนียวไหม
ไม่ขั้วก็ไม่ใช่ใส่ขั้วเหนียวนะ
ยาวขึ้นมา
ก็ว่าต้องใส่ยืดขั้วด้วยไอ้ตัวยืดขั้วนะไอ้นี่
เขาเตรียมมาให้เราด้วย
นั่นแหละก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่มันขั้วมันยอมยืดตัวอัตโนมัติของมันนั่นน่ะดูนะ
มันยืดโดย ใช้สามตัวนี้อัตโนมัติเลย
สามตัวนี้
โอ้โห
สามตัวนี้แหละไม่ต้องยืด
เรียกว่าเข้าเข้าเกียร์อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
ไปตามทางเลยนะครับเรียกว่าเล็งเห็นอย่างนี้เอาล่ะครับผมมาดูแล้วนะ
เอาแต่ยาหนอนยาราใส่ให้มันอย่างเดียว
ก็มีเพิ่มเติมยาหนอนยาลา
ครับยาหนอนยารา
เพราะว่าอันนั้นมัน
ยาเพลีย
ยาเพี้ย
ครับเราต้องเติมต้องเสริม
ป้องกัน ส่วนในการยืดทำสีทำ
ยืด ไม่ต้องทำมัน
หนามไม่ต้องนะครับ
มันทำของมันเอง
ไอ้แปดเก้าอย่างนั้น
ไม่ต้องทิ้ง
ทิ้ง <laughs> ทิ้งไปเลยเอาละครับเพื่อนพ้องน้องพี่ขนาดนี้ลองไปดูกันเองกันแล้วกัน
ทิ้งเลยเลย ไปดูกันนี่
เพราะว่าตาของเราก็เห็นกันนะครับว่านี่มาจากหัวใจของพี่คำนึงเลยว่านะครับมือแรกๆของการทำทุเรียน
มือใหม่เพิ่งทำปีนี้
<laughs> ครับมือใหม่เพิ่งเรียกว่าเริ่มปลูก
เริ่มปลูก
สี่ปีเพิ่งได้ผลครั้งแรก
เพิ่งได้ผลครั้งแรก
นะครับแล้วก็พูดกันตรงๆว่ามีที่อยู่แล้ว
มีที่อยู่แล้ว
ครับไม่ได้คำนึงถึงอะไรละปลูกได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าวันนี้เรามาเจอทางที่
ทางที่ถูกต้องแล้วถูกใจแล้ว
ถูกใจ
ถูกด้วยต้นทุนถูกด้วย
ทางถูก อ๋อเหรอครับ
ต้นทุนถูกมาก
อืม
มันก็เพื่อนก็ไปถามเพื่อนเพื่อนว่าเรียนสองร้อยต้นประมาณ สองแสนนี่ผมทำไม่ถึงหกหมื่นเลยเนี่ยตั้งปุ๋ยตั้งปุ๋ยตันนึง เนี่ยสั่งปุ๋ยมาตันนึงกับยา
อ๋อ คู่หูเนี่ยนะ
ลังหนึ่งกับคู่หูลังหนึ่งมันยังใช้ไม่หมดเลยคู่หูกับ
อ๋อ โอ้โห
ปุ๋ยก็ยังไม่หมดเลย
โอ้โห
ยาหนอนยาราซื้อนอกก็ไม่ถึง หก หกหมื่น
อืมก็ถือว่านี่แหละครับหมายว่านอกจากถูกใจนะครับถูกต้อง
ถูกต้อง
และยังราคาถูกอีก
ราคาถูกด้วย
ถือว่าได้ได้ความความสุขกันทีเดียวนะครับ
ถูก
ก็อยากจะบอกไปอยากบอกเพื่อนพ้องไหมว่า มือใหม่อย่างเราเนี่ยก็สามารถที่เรียกกันว่าถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
ถือประสบความสำเร็จ
ครับอย่างนั้นมือใหม่อย่างเราประสบความสำเร็จขั้นต้นอย่างนี้นะครับเห็นด้วยตาเนื้ออย่างนี้อยากบอกเพื่อนพ้องไหมครับว่าเป็นอย่างไร
เนี่ยอยากบอกเพื่อนๆเกษตรทุกคนที่อยู่ในตำบลไหนก็แล้วแต่ที่ว่าใช้ ไอ้มาหันมาใช้คู่หู
ครับ
ปุ๋ยหญิงเกษตรใช้ดูดิทำไมนั้นก็ลองไปจากครึ่งหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ไว้ใส่อื่นจากครึ่งหนึ่งฉีดไปดูลูกจะสวย
ครับ
ผิวจะสวยต้นทุนลดน้อยเยอะมาก
ครับอยากบอกเป็นภาษาท้องถิ่นไหมครับบ้านเราเลย
เอาไปเลย
พูดแบบเป็นภาษาท้องถิ่นให้เพื่อนพ้องในละแวกทางใต้ของเราได้ฟังชัดๆนะครับผม
เออ เออต่างๆเอาเปือนเกษตรทุกคนหันมาใช้คู่ นี่ตา ของก็ดี ใช้แล้วลูกช่วยพ้นช่วย ต้นทุนก็ลดน้อยลงมาก ที่ใช้อยู่ ตัวยามากๆไม่ต้องใช้ ใช้แต่ตัวนี้กับยานอนยาราก็พอ ไม่ต้องฉีดหมาก
อ๋อแม่พูดแล้วฟังเพลินครับเพราะว่านี่คือความเพลิดเพลินในการทำสวนเกษตรระดับที่เรียกกันว่ามือใหม่ทำมาเริ่มต้นเห็นผลครั้งแรกถูกใจ ถูกต้องแล้วที่เจอสามเกลอที่สำคัญครับมันถูกลงจากการทำแบบเดิมๆครับเพราะว่านี่คือเกษตรยุคใหม่ทำแล้วยั่งยืนนะครับสามารถฟื้นตัวได้ไว งบประมาณต่างๆท่านก็น้อยลงไปและไม่ต้องใช้เยอะครับสามเกลอตอบทุกโจทย์นะครับ
ตอบทุกจุด
<laughs> พลังใจของเกษตรกรไทยครับที่มิสเตอร์เกษตรได้มาเยี่ยมเยียนวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คำนึงเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้อธิบายถึงประโยชน์ส่วนที่ผลให้กับเกษตรกรทั่วประเทศได้รับรู้ว่าการปลูกทุเรียนบนที่สูงเป็นแบบนี้ทำง่ายๆแบบนี้มิสเตอร์เกษตรยังติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่สูงนะครับแค่ไหนเราก็จะไปติดตามผลว่าเกษตรกรไทยทุกที่จะได้รับแรงเคลื่อนไหวด้วยความยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรครับที่สำคัญทุกท่านนั้นผลผลิตสวยงามจริงๆวันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เวอร์แพลนยิ่งเกษตร ใช่แล้วดีใช่แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้ เย้ ยอดเลย